สวัสดีครับเราก็มาอยู่กับร้าน WEALTH SHOP นะครับผมบริการจบครบราคาถูกนะครับใครที่อยากจะเติมเงินหรือว่าเติมเกมนะครับผมแนะนำนี่เลยนะครับผมระดับแรกนะครับเราจะต้องมาสมัครก่อนนะครับผมนะครับเราก็ใส่ชื่อของเราไปแล้วก็ใส่อีเมลของเราแล้วก็ตั้งรหัสผ่านนะครับยืนยันนะครับผมนะครับโอเคนะครับเราจะต้องสมัครก่อนนะครับผมสมัครง่ายๆตามตามนี้เลยนะครับโอเคนะครับตอนนี้เราก็สมัครเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับรอสักครู่นะครับสมัครเสร็จสิ้นแล้วนะครับสำเร็จแล้วนะครับผมเราก็เข้ามาที่ร้านแล้วนะครับทุกคนบอกเลยว่าร้านนี้นะครับดีมากๆแล้วก็ราคาถูกเลยนะครับไม่ว่าจะเติมเงินมือถือซื้อบัตรเงินสดหรือว่าเติมเกมออนไลน์นั่นเองนะครับผมบริการจบและราคาถูกมากๆเลยนะครับไม่ว่าจะเป็น Netflix YouTube Premium นะครับผมก็สามารถเติมได้นะครับทุกคนก็นะครับโอเคนะครับผมก็สำหรับช่องทางการชำระเงินนะครับมีสามแบบให้เลือกนะครับไม่ว่าจะเป็นอั่งเปาแล้วก็สแกนพร้อมเพย์แล้วก็เติมเงินระบบยืนยันสลิปนั่นเองนะครับผมนะครับง่ายนะครับสะดวกสบายเลยนะครับทุกคนบอกเลยว่าร้านค้านี้นะครับถูกมากๆเลยอยากให้ทุกคนลองเข้ามาเติมกันดูนะครับทุกคนโอเคนะครับเดี๋ยวเราจะเข้าไปที่ Discord กันนะครับทุกคนนะเข้ามาแล้วนะครับผมนะครับลิงก์อยู่ใต้ล่างคลิปนะครับก็อย่าลืมมารับยศกันด้วยนะครับผมจากที่เรารับยศไปแล้วนะครับผมสำหรับคนนะครับที่สนใจนะครับเม็ด boost เซิร์ฟเวอร์ auto นะครับสามารถ boost auto ได้ที่ Discord ร้านนะครับแบบหนึ่งเดือนนะครับแล้วก็ราคาเม็ดละห้าบาทนะครับแล้วก็จะมีแบบสามเดือนนะครับผมราคาเม็ดละสิบสามบาทนะครับผมนะก็จะประมาณนี้นะครับทุกคนใครที่อยากจะได้อยากได้เม็ดนะครับเม็ดเซิร์ฟเวอร์ auto นะครับผมก็มาซื้อได้ที่ Discord นี้ได้เลยนะครับผมนะโอเคนะครับผมก็จะประมาณนี้นะครับเราก็มาดูได้นะครับทุกคนตามนี้เลยนะครับโอเคนะครับสำหรับใครนะครับที่อยากจะมาเติมก็สามารถเข้ามาเติมได้นะครับผมลิงก์ผมแปะไว้ใต้คอมเมนต์แล้วก็ใต้ล่างคลิปนะครับสำหรับร้านนี้นะครับราคาถูกมากๆเลยก็อยากให้ทุกคนลองเข้ามาเติมกันดูนะครับผมไม่ทำให้ทุกคนผิดหวังอย่างแน่นอนนะครับทุกคนโอเคนะครับผมสำหรับนี้ผมก็จะขอตัวลาไปก่อนนะครับผมก็เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้านะครับทุกคนใครที่อยากจะมาเติมหรือว่าสงสัยอะไรนะครับก็สามารถติดต่อมาที่ผมได้เลยนะครับทุกคนก็ประมาณนี้นะครับก็อย่าลืมเข้ามาเติมกันเยอะๆนะครับสำหรับร้าน WEALTH SHOP นะครับผม